สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า หลังจากที่ว่าพี่โยไปหาเฮ็ดมาเนาะจ้ะก็น้องสองคนเนาะ ก็อาบน้ำ แต่งตัวเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่นี่เด้อจ้ะผลงานที่ได้วันนี้เด้อจ้ะนี่นี่เดี๋ยวจะเอามาล้างแล้วก็ คอยดูว่าแม่จะทำเมนูอะไรเนาะจ้ะนี่
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องแก้มเด้อจ้า จังจำมาว่าที่ว่าไปหาเฮ็ดมาเนาะจ้ะเฮ็ดยูคาน่ะแล้วก็ไม่ได้มาลงคลิปว่าวิธีการล้างหรือว่าเอาไปทำอะไรเนี่ยพี่โยก็ไม่ได้ลงคลิปเนาะเพราะว่าพอมาถึงน่ะ ญาติพี่น้องคนในหมู่บ้านนี่เขาเห็นกันเนาะจ้ะเขาก็มาขอซื้ออะไรเดิมเนาะจ้ะ ก็ขายไปจ้ะแล้วก็มีเหลือแม่ก็ล้างเอาไว้เนาะแล้วก็แม่ก็น้องนะจ้ะ มีธุระที่จะต้องไปจ้ะไปงานเผาศพของคนในหมู่บ้านด้วยกันนี่เลยจ้ะ พี่โยก็มีเรื่องต่อไปเหมือนกันนะจ๊ะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เนาะ เมื่อวานนี้มีคนส่งโทรมาจ้ะว่า ฮัลโหลครับมีของมาส่งครับว่ะเอ้าพี่โยก็ตกใจด้วยจ้ะไม่ได้สั่งของอะไรเนาะว่าทำไมมีของมาส่ง ก็เลย ถามคำแรกเลยจ้ะ <laughs> เสียตังค์ไหม <laughs> เขาบอกว่าไม่เสียครับว่ะพี่โยก็เลยนั่งนึกนึกตั้งนานด้วยจ้ะว่าอะไรมาส่งอ๋อนึกขึ้นได้ว่า มีน้อง เอฟ ซี คนหนึ่งนะจ๊ะโทรมาไลน์มานะจ๊ะขอไลน์ไปแล้วก็ไลน์มาบอกว่าจะมีขนมมาส่งนะจ๊ะฝากขนมมาให้แม่แล้วก็ให้พวกหลานๆนะจ๊ะ พี่โยก็เลยนึกได้ก็เลยว่าอ๋อให้เขาไปส่งก้าห้องยากับโรงพยาบาลนะจ๊ะเพราะว่าพี่โยให้ที่อยู่ก็โรงพยาบาลไปแล้วพี่โยก็เลยต้องไปเอาก็โรงพยาบาลนะจ๊ะ นี่จ้ะพี่โยก็ไปเอามาแล้วนะจ๊ะนี่ จ้ะ เดี๋ยวจะมาแกะดูกันนะจ๊ะว่าในกล่องนี้มีอะไรนะจ๊ะ อันนี้ก็มาจาก คุณลุงทิพย์บุญธรรมนะจ๊ะแล้วก็ เอ่อหรือว่าเป็น น้องฝนเอ้น้องยิ้มนะจ๊ะกะน้องเพลงนะจ๊ะน้องยิ้มก็น้องเพลงเนาะพี่โยขอขอบพระคุณหลายๆนะจ๊ะที่ว่าส่งขนมมาให้แม่ให้หลานๆให้น้องนะจ๊ะมาจ้ะเดี๋ยวพี่โยจะแกะดูก่อนว่าข้างในเป็นขนมอะไรนะจ๊ะน้องโทรมาบอกอยู่ว่าเป็นขนมนะจ๊ะ มาจ้ามาดูกันนะจ้านี่ โอ้โห
เขาไอ
นี่จ้านี่ โอ้ โอ้
อะไร
นี่จ้า เป็นขนมปังนะจ้านี่โอ้ น่าอร่อยนะจ้าพี่โยก็ไม่เคยกินนะจ้าไม่เคยเห็นดานี่ น่าอร่อยนะจ้านี่น้องแก้มขอบคุณ เอฟ ซี ยังนี่ เออนี่จ้ะ นี่นะจ้ะ ยังไงพี่โยก็ต้อง ขอขอบพระคุณ
อุ้ยน่าอร่อย
ไอ้น้องยิ้มแล้วก็น้องเพลงด้วยนะจ๊ะที่ว่า
มึงไปได้จะอมกันไหนล่ะลูก
ส่งขนมมาให้พี่โยกับแม่ๆแล้วก็หลานๆนะจ๊ะแล้วรวมทั้งครอบครัวด้วยนะจ๊ะ
นี่เขาจะถ่ายคลิปนี่
ไปจ้ะเดี๋ยวพี่โยจะพาไปดูว่าวันนี้ แม่ทำเมนูอะไรกินนะจ๊ะไปจ้ะไปดูกันจ้า
สวัสดีจ้า
อาจ้า
มาดูเด้อแม่จะพัดเฮ็ดเด้อเด้อวันนี้จ้า
<laughs> แม่พัดเฮ็ดยูคาที่ได้มาเมื่อวานนี่เนาะแม่เนาะ
<laughs> จ้าอันนี้จ้านี่นี่กระเทียมก็หอมนี่แม่จีแจ๋วละเด้อจ้านี่ลงเลยเด้อจ้านี่
อ่า พอกระเทียมก็หอมเอ้เหลืองได้ที่ก็เตรียมลงเลยเด้อจ้ะนี่โอ
เอาพริกลงนี่
้ หอมเลยจ้ะ
จ้า
หอมกระเทียมเจียวแล้วก็ไหลต่อไปจ้ะ
อ่าอันนี้เฮ็ดจ้า
อันนี้เป็นเห็ดยูคาที่ต้มไปแล้วเด้อจ้านี่
เออ ที่ต้มมาบ้านนี่เด้อจ้า
โอ้
อืม อืมคนคนคนสูตรแม่ลีต้องคนนะจ๊ะ
<laughs> ทำให้คนแม่อร่อยนะจ้ะพี่น้อง
<laughs> อ้าวแล้วอันนี้ก็ รสไอ้ผไอ้ผงนัวเด้อจ้ะเด้อ
<laughs> นี่ จ้า
อ่า
พัดนี่ก็ไม่ต้องนานนะแม่เนาะเพราะว่าเฮ็ดเราก็ต้ม
เห็ดไม่นานดอกเห็ดสุกแล้วจ้ะ
จ้ะเฮ็ดเราต้มซุปไว้แล้วนะจ้ะนี่ก็ใส่เครื่องใส่ปรุงอะไรก็
อ่ารสดีจ้า
จ้ะ
อ่า อ่าน้ำปลา อู้
น้ำปลานิดหน่อยเนาะเพราะว่าใส่รสดีไปแล้ว
จ้าพอรสดีไปได้แล้วอ้าว
จ้า
อ่าแล้วก็คนอีกจ้า
<laughs>
นี่จ้าเฮ็ดผัดเฮ็ดยูคานี่เดี๋ยวนี่จ้า
นี่นะจ้า
น่ากินไหมจ้า มาเด้อ เอฟ ซี ทุกคนมากินกับแม่เด้อนี่เด้อ
<laughs>
สูตรแม่ลีจ้า อ้าวเดือดเดี๋ยวนี้ใบโหระพาตามมานะคะ
นี่จ้าไม่ต้องพัดนานนะจ๊ะเพราะว่าเฮ็ดเราต้มไว้สุกแล้วนะจ๊ะ
เออ
นี่โอ้กลิ่นหอมเลยเด้อแม่นี่
อืม <laughs> อร่อยเลยแหละนี่กินหอมมาก่อนเลยโหระพามันเชียงหลายโอเคนี่ก็พอ
จ้า อืม
อืม น่ากินไหมจ๊ะ
<laughs>
สูตรผัดเผ็ดแม่รีโคราชจ้า ยั่ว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  <laughs> แม่ก็คุยไปเนาะ
เดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้ใช้คำเก่งเด้อจ้ะตั้งแต่เป็นยูทูบเบอร์นี่ใช้คำเก่งเด้อจ้ะนี่
<laughs> แม่ก็คุยแต่ฝีมือเจ้าของอยู่นี่แหละ อ้าวจ้านี่เสร็จแล้วจ้า
อ่า เสร็จเรียบร้อยนะจ้าไปจ้าไปกินข้าวด้วยกันเนาะ
มา <laughs>
มาจ้านี่เด้อจ้ะเมนูวันนี้วันนี้เมนูก็จะหลายอย่างอยู่เด้อจ้ะเพราะว่าน้องสาวก็หยุดงานนะจ้ะก็เลยทำกับข้าวเพิ่มมากินกันนะจ้ะวันนี้อยู่ครบครอบครัวเด้อจ้ะ แม่พี่โยแล้วก็น้องสาวอีกสองคนนะจ๊ะนี่จ้ะมาจ้า
บอกว่าได้เพื่อนมาแล้ว
นี่อันนี้พัดอะไรเนาะนี่ <laughs> อันนี้ผัดปลานิลเด้อจ้ะนี่
ผัดปลานิลพริกไทยดำ
นี่จ้าเมนูเด็ดวันนี้จ้ะผัดเห็ดยูคาขาวยายลีจ้า อันนี้น้ำพริก
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องค่ะอันนี้ผัดปลาร้า
ปลาจ่อม
ปลาจอมใส่ไข่จ้านี่นี่ราคาไม่ได้เด้อจ้ะนี่ผักนี่จ้าวันนี้เป็นผักชะอมลวกแล้วก็มะเขือเด้อจ้ะ
ปลาจ่อม
จ้ะ วันนี้ก็จะมีป้ามากินด้วยเด้อจ้ะนี่ป้าม่อมเด้อจ้ะนี่ <laughs> เป็นเพื่อนกับเมลี่เด้อจ้ะนี่ไปจ้ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเนาะ มาจ้ามากินข้าวด้วยกันด้วยจ้ามา
มาจ้า
มาจ้ามา
มามาเด้อมาเด้อแซ่บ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 
นี่เลยนะจ้า ก็เหมือนเดิมจ้ะกระท่อมตาเด็กสมบูรณ์กับเนนเหมือนเดิมนะจ๊ะนี่
เอาอย่าหม่อมกินครับด้วยนี่
วันนี้มีปลาหม่อมมากินได้นะจ๊ะนี่กับป่าเป็นเพื่อนแม่เหมือนกันนะจ๊ะนี่
อืม
อ้ามคำใหญ่ๆเด้อ
อ่าเนี่ยไก่ๆกันเลยนี่
อ่ะ
มามาเจอจ้ะวันนี้ก็เลยมาได้กินแล้วข้าวจ้ะนี่มาได้กิน ผัดเห็ดฝีมือแม่ลีแหละจ้ะนี่
นี่จ้า
อันนี้เดี๋ยวไกลๆเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ลีตักให้ก็ได้ตักให้เพื่อน
อันนี้ปลาจอมกุ้งนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
จ๊ะนี่พัดใส่ไข่จ้ะนี่
อ้าว เดี๋ยวแม่ดีก็เอามั่ง
น้องแก้มเอาอะไรลูกนั่งเลงหนูอยากกินอะไรคะ
อ่า อร่อยไหมจ้าน้องเก้มได้กินหรือยัง
<laughs>
เออ
ให้กี่นิ้วคะ
ต้อง
หลังจากไปหาไอ้เฮ็ดหาอะไรมาเหนื่อยๆก็อย่างนี้แหละจ้ะแม่ทำกับข้าวรอน้องทำกับข้าวรอนะจ๊ะ
อ่า ยังหลังไปเลยลูก
เพราะว่าวันนี้น้องน่ะหยุดงานได้จากวันอาทิตย์ ก็เลยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันจ้ะแม่พี่โย อันนั้นก็น้องนิ้งนะจ๊ะน้องสาวคนที่สองจ้ะแล้วก็น้องแนนนะจ๊ะคน อันนี้คนน้อยนะจ๊ะ
นี่เพื่อนเดินมาป้าพอดีเลยชวนกิน
<laughs> ชวนกิน
ซื้อ
เขาจ้ะ
ข้าวเลยจ้ะนี่
ไข่ไปซื้อไข่ที่ทอดชะอมเลยก็ชวนกินก็เลยแวะกินเลยจ้ะ
ไปได้ชะอมกันไหนล่ะ จับเข่ามันอยู่อ่ะ
กับข้าวมันยั่วจ้า
ไปได้พักชะอมมาแต่ไหนล่ะยาย
เนาะทางบ้านเขา เที่ยวชุกเขา
มีแต่ปักตะอมกลางดัวจังนั้นเลยจ้ะ เพื่อนบ้านเขาปลูกเขาไอ้อย่างกันนี่เขาก็แบ่งให้กินได้
มาเด้อจ้านี่
ขอกินสักคนได้ไหมจ๊ะ
เลย
มาจ้ามา
ได้ได้เลยจ้ะ
มามา
อันเนี้ยตรงไหน
นั่นเลยอันนี้ไปตรงนี้ก็ได้
อืมมาตรงช้างก็ได้
เออมาตรงหนองแก้มนี่
มาเมื่อมากินข้าวนั่ง
มานี่ก็ได้มามา
น่าจะกินได้เด้อจ้ะหน้าก็มาจากหาเฮ็ดเหมือนกันจ้ะ
มามามา
เอาพามาอยู่
แต่วันนี้สงสัยจังว่าไม่ได้ว่ะ
พาพา
เจ็บเวอร์แต่ว่าโอ้โห
เสียงเสียงเพื่อนมอมบอกว่าแซ่บเบอร์แต่ว่าเป็ด
สวัสดีจ้า ขอกินด้วยสักคนนะจ้า เป็นตาแซบมือนี่
น่าอดใจไม่ไหวจ้ะ
ทนไม่ไหวแหละ
ชวนมาตอนแรกก็ไม่ยอมมาจ้ะเลยเห็นกับเขาเลยน่าอร่อยก็เลยมาจ้ะ
มามากินข้าวน้ำกันเด้อมา เขาถึงมันเอาลงมา
อ่ะหอมหนังไอ้ดีตรงเมืองบ้านทั้งเนี่ยเมืองกวางดีนี่ อ่า เออ
เสียบหลาย
นี่แหละจ้ะถ้าเป็นวันหยุดวันอะไรก็จะ
โอ้ยน้ำพริกปลากระป๋อง
อย่างนี้แหละจ้ะคืนเพลงเฮฮาปาร์ตี้นี่
ยังอร่อยเลยแต่ว่าอื้อหือมะนาวใส่พริกมากเลย
พัดกระจอมจ้า
นี่เด้อจ้ะนี่
ตรงหนึ่งคนทำจ้ะเพชร
<laughs>
เสียงเพื่อนบอกว่าเพชรพริกยายว่าแซ่บแต่ว่าเพชรคักแท้จ้าว่ะ
ก็พริกก็พริกแกเด้อจ้ะคนตำ ไม่ต้องโทษใครเด้อจ้ะพริกแกแกตำพริกขายเด้อจ้ะมีทั้งพริกแกงพริกผงอะไร
พริกลาบ
ตำขายหมดเลยจ้ะพริกลาบทำทุกอย่างเลยจ้ะ
พริกอร่อยจ้ะอร่อยแต่ว่าเพชรจ้ะ นั่นเมืองเอ้ย
กินไหมหนูกินไหม
<laughs> หลานหน่อยอยากเข้ากล้องแล้วจ้ะ
สวัสดีค่ะหรือยังคะ
สวัสดีค่ะยังคะ
เร็วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คนสวย
น้องแก้มจ้องอะไรอยู่ลูกไม่กินข้าวนี่ มาเด้อจ้ามากินข้าวด้วยกันเด้อจ้า
อืมผัดปลาร้าผัดปลาร้า อร่อยอร่อยจ้า เออ
กินข้าว
มามากินข้าว
ยายหม่อมถึงไหมเนี่ยปลา
เออตักลงมาใส่มาให้
อืม
แขนตันด้า
กินไปก็แซวกันไปนะจ๊ะ
อร่อยเด้อ หลายคนยิ่งอร่อยจ้ะ แซ่บแซ่บ
ก็วันไหนพี่โยไปทำงานก็นี่แม่ก็กินกับพวกป้าๆนาๆนะจ๊ะพี่โยก็ไม่ได้กินนะต้องไปทำงานนะจ๊ะ
เจ็บแซ่บจังเลย
อืม
หนูเวลไม่หิวเหรอลูก
เห็นไหม สวัสดีค่ะยัง
อร่อยกว่าน้ำฝ่าบ้านไหมเรา
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก็ พี่โยด้วยนะสวัสดีค่ะสวยๆลูก เออทำมือด้วยทำมือด้วยค่ะ
เราสวัสดีก็สวัสดีดิ
ทำมือสวยๆอ่ะ
คนสวยคนเก่งเร็วเร็ว
ทำมือสวยๆแบบ
คนเก่งเร็วเร็วเร็วคนสวยเร็ว
อืมอ่ามือเออไม่เอา
งไม่เอา
มาจ้านี่ผัดเฮ็ดแม่ก็อร่อยอร่อยเด้อจ้ะนี่
ให้อะไรเลยตายเลย
บอกว่าปลานิล
ปลานิล
ปลานิลพริกไทยดำจ้า
แต่แบบฉันมาเพิ่มพริกโต
<laughs>
มันจืดเลยมาเพิ่มพริก อันน้องแก้มเอาอะไรลูกกินอะไรนะ
ผัดเฮ็ดน่ะหนูอร่อยอร่อย
กระเป๋า หนูก็ตักเอาก่อน
วันนี้แม่กำลังนัวเด้อแม่เลยยังไม่ค่อยคุยเด้อจ้ะ กำลังอร่อย
วันนี้แม่หิวข้าวเด้อจ้ะ <laughs> รอลูกๆที่แบบไปหาเก็บเฮ็ดมาบอกว่าแม่หิวข้าวยายแล้วว่ะ
สุดยอดสุดยอด
เลยบัดนี้พูดอะไรไม่ออกนะจ๊ะนี่หิวข้าวจ้ะ
อร่อยอร่อยจ้า
<laughs> ถ้าวันไหนเชิงอิ่มๆนี่โอ้นางพูดอย่างเดียวจ้ะข้าวไม่ค่อยกินแต่วันนี้หิว
นี่น่ะที่จิ้มสะอมไม่ดูเด้อนี่เด้อ
ต้องทำใหญ่ๆถึงจะแซ่บ
ทำใหญ่ๆถึงจะแซ่บ
นี่กับพักจะอมลวกนะจ๊ะนี่
นิ้งจักอันพัดอันนั้นมาให้
มันเนี่ย
น้องๆได้ก่อน
ยกจานไปตัก
นี่
มัน
อ่า
ไกลกันนะจ๊ะก็ต้องยกกันเนาะ
จับใส่กันกำ
เฮ็ดแต่ว่าตักผิดหลายๆ
กระท่อมแอดแตดจ้ะนี่นะกระท่อมแอดแตดภาษาโคราชวันละคำ
เนี่ยตักน้ำให้ก็
เน้นแอด
เต็มเต็มเต็มเอ็ดเต็ด
เพชร เพชรพริกยายหม่อม
เด้อแต่เด้อคำใหญ่เลยแต่มีจะพัก
อร่อยก็เอาเลยกินได้หลาย
อ่า
น้องแก้ม ไม่ใช่ เอาถุงมันไอ้แก้วอันนั้นกินไหม
เบลกินไหม
นะ
เอาแก้ว
เสร็จเลยยาง
แก้วประจำกระท่อมนะจ๊ะนี่
ผัดเห็ดก็อร่อยหม่อมเอาไม้เห็ด
แม่ถูกเลย
เอาไปกินน้ำตักน้ำใส่แก้วดิ
อื
พี่โยก็ดีใจด้วยจ้ะที่ว่ามี เอฟ ซีคอมเมนต์มาว่า
โอ้ยดูของฝากของความหมก
ได้ดูคลิปพี่โยแล้วแบบว่าสบายใจมีความสุขนะจ๊ะ คนที่อยู่ไกลบ้านไกลอะไรนี่นะจ๊ะ พี่โยก็เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะสำหรับคนที่ว่า อยู่ในประเทศไทยแต่ว่าไปทำงานในต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะจ๊ะที่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันกับครอบครัวนะจ๊ะแล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนนะจ๊ะต่างประเทศนะ พี่โยขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยจ้ะพี่โยก็ถือว่าโชคดีนะจ๊ะได้มาอยู่กับครอบครัวกินข้าวกินน้ำด้วยกัน แล้วก็มีแบบว่า เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่า
บางเขา
คิดถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยจ้ะพี่โยก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะ
เนาะ
ทุกๆคนเลยจ้ะ
อร่อยไหม
ที่ว่าต้องจากบ้านไปทำงานทำการอะไรกันเนาะจ้ะอย่างพี่โยเนี่ยก็ถือว่าโชคดีเนาะได้มาทำงานไกลๆบ้านนะจ๊ะได้อยู่กับครอบครัวนะจ๊ะ
เนี่ย อืม ขนาดมีแต่ฝาไอ้กระป๋องนั่นน่ะนะ
ใส่แค่สองช้อนนั่นนี่นะนี่
น้องชอด
จ้ะ ปกติฉันจะใส่มากกว่านี้นะ
มาเดี๋ยวจ่ายไงก็มากินข้าวกันเนาะนี่แหละจ้ะครอบครัวตัวกลมจ้ะ
อันนี้แค่สองช้อน ยายหม่อมไม่ได้
ครอบครัวตัวกลม
ยายหม่อมไม่เอาหนามมันน่ะยายหม่อมเอาหนาม
พัดปลาร้า
อืม
ธรรมดา
ไอ้พัดประจอมกุ้งใส่ไข่ด้วยจ้ะนี่ใส่พริกดาจ้ะ
มีไหมล่ะ หนามขวดมีไหมล่ะหนามหม่อม
กินนี่ก็ได้กินคนก็ได้
อร่อยด้วยจ้ะนี่ โอ้ อร่อยกันด้วยจ้ะ
อร่อยจ้า
อร่อยหมดเขาแล้วเพื่อน
<laughs> อร่อยจะพากันเผ็ดด้วยจ้ะนี่
เพิ่มเขาได้นะคะ
เอาไหม
เอาเลยเอาเลย
เพิ่มได้นะคะ
เอา
เสียงเพื่อนอร่อยบอกเอาเอาเอาเพิ่ม
อร่อยด้วยจ้ะนี่
อร่อยไหมแก้ม
จะเลื่อนอาหารเลย
แสดงว่า
อร่อยลูกกินอะไรเนี่ย
พอพอลูกพอ
ฝีมือแม่ลีก็อร่อยแล้วก็ของลูกก็อร่อยเด้อจ้านี่นะเพื่อนยัง
เผ็ดแต่ว่าอร่อยด้วยจ้ะนี่
อร่อยใหญ่เลยนี่
สาวกล่องก็มันหิวเข่าอ่ะรู้ล่ะ
ขนาด
เนี่ยนะเขาไม่เลย
ขนาด เอา
ขนาดเบาหวานนั่นลำบึ้นเลย
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
มาขึ้นปั๊บตามมาตักสั่งเลยจ้ะ
เราเด้อจ้ามากินข้าวด้วยกันเด้อนี่แหละครอบครัวพี่โยก่อนนี่แหละจ้ะ กินข้าวกันไปเอาคุยกันไปนะจ๊ะ เมนูก็ไม่มีอะไรมากจ้ะเมนูพวกนี้ก็หามาได้โดยแถว
มากินข้าว
เดี๋ยวก่อนเด้อเนอะเอ้ยเดี๋ยวกินข้าวนั่นก่อนเด้อ
แถวป่าแถว บ้านแถวอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ
ทำอะไรเก็บอะไร
แถวป่าแถวริมรั้ว
ความหนัก
หน้าคลิปหน้าคลิป
มาถึงข้าวเนอะ
โอ้เดี๋ยวเห็นหลงงูกันเนี่ยนี่
อืมอันนี้เฮ็ดยูคาหมู่บ้านนี่
ไปไปหาสามี
ฮะ
เฮ็ดยูคา
ไม่ได้ไปเพราะว่าไปหาปลาอยู่ทำเล
ไปหาเฮ็ดปลาก็ไม่ได้ไปหาเฮ็ดยูคา
มันงอกทุกวันเหมือนน้องเฮ็ดยูคาป่านั่นไม่มาอีนี่คนที่ไหวไปอยู่โรงพยาบาลก็แต่เมืองตอนนั้นน่ะ
ไป
ที่แกโทรมาหาสงสัยไม่รู้ว่ามีแบบว่าเนาะ คนที่ว่าแกไปเป่าผัวไม่ใช่นี่ที่ว่าอยู่ไหน
พี่โยอร่อยเฮ็ดยูคาพัดด้วยจ้ะนี่ โอ้ยนี่
คนโตๆน่ะที่มาเป่าผัวที่ว่างูกัดไง
ทำไมอร่อยเด้อแม่ไม่ทำให้กินเด้จ้ะ คิดเลยใช่ไหม
ได้จักหลาย
อันนี้พวกน้องๆอะไรก็อิ่มกันนะจ๊ะยังไงคลิปนี้พี่โยก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะ ยังไงพี่โยก็ขอขอบคุณกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยจ้ะที่ว่าส่งกำลังใจมาให้พี่โยนะจ๊ะแล้วก็ พี่โยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ อ่า เอฟ ซี ที่ว่าไปทำงานต่างบ้านต่างถิ่นนะจ๊ะหรือว่าอยู่ต่างประเทศนี่จ้ะพี่โยกับแม่ก็ครอบครัวกับช่วยเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะให้สู้ๆกันไปนะจ๊ะ
ดวนปิดนะลูก
พี่โยรัก
แม่
เอฟ ซี ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า
แม่ขอแม่ก็ขอบคุณขนมน่ะเด้อจ้าเข้าขน้มมาให้เนี่ยนะจ้าส่งขนมมาให้แม่นะจ้าน่ะ
โอ นี่ เออ แม่ขอบคุณ
ส่งให้
น้องยิ้มกับน้องเพลงนะจ๊ะที่ส่งขนมมาให้นะจ๊ะนี่เดี๋ยวกินข้าวเผ็ดๆเดี๋ยว
ลูกมัน ลูกอ่อนแต่ถึงจะ มันเริ่มโบง
แม่ก็จะกินขนมต่อนะจ๊ะแบบเผ็ดแล้วนะจ๊ะ
จะดวนปิดนะก็ แม่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้านี่ชื่อน้องอะไรนี่นะแม่
น้องยิ้มกับน้องเพลงจ้ะ
น้องน้องยิ้มก็น้องเพลงเด้อจ้านี่แม่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวก็จะแจกกันกินนะนี่แหละจ้า แม่ก็ขอบคุณนะจ๊ะแล้วก็รัก
โย
เอฟ ซี ทุกคนจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดี จ้า